คลัสเตอร์ จุฬานิวาสก่อนนะครับซึ่งก็จะขึ้นมา ว่ามีการไปศึกษานะครับ ว่าเคสที่เจอในกลุ่มของรปภ.นะครับที่อยู่ที่ปทุมวันเนี่ยนะครับ มาจากไหนนะครับก็พบว่าอยู่ในกลุ่มอายุก็คือวัยทำงานครับ40ถึง49เป็นส่วนใหญ่แล้วก็50ถึง59นะครับอันนี้เขาไปพบมาทั้งหมดที่ติดเชื้อเนี่ยคือกลุ่ม22คนนะครับแล้วก็มี เป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นกลุ่มเสี่ยงเข้าไปนี่ก็ไปศึกษาแล้วก็ไปดูด้วยนะครับ ก็พบว่าส่วนใหญ่มีอาการไอ อาการมีเสมหะปวดกล้ามเนื้อแล้วก็เหนื่อยหอบนะครับจะเห็นว่าไทม์ไลน์ตรงเส้น ข้างล่างเนี่ยนะครับ Index case ก็คือเคสที่1นะครับ number one เนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางเจอวันที่29มกราคม แต่พอสืบสวนไปแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไปเจอเคสที่11ตั้งแต่นู่นติด น่าจะตั้งแต่18มกรานะครับเคสที่5 6นู่นตั้งแต่20นะครับเคสที่9 22เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกันมาแล้วก็จะเห็นภาพของรายนี้ ที่ติดเชื้อขึ้นมาแล้วนำไปสู่การติดเชื้อตามมารวมในคลัสเตอร์นี้ทั้งหมด22คนนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้เรียนรู้ การเชื่อมโยงนะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยสำนักอนามัยแล้วก็ทางสปม.ของทาง เขาเรียกอะไรฮะส่วนของทาง กรมควบคุมโรคที่ดูแลเขตเมืองนะครับก็ได้ช่วยกัน วิเคราะห์นะครับว่ามีกลุ่มก้อน22คนนี้มาอย่างไรบ้าง ผมอธิบาย ดูวงกลมที่อยู่ตรงส่วนของ สีฟ้าอ่อนๆก่อนนะครับที่เขียนว่าอยู่ชั้น12เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ pointer มาอยู่ที่อยู่ชั้น12นะครับกลุ่มนี้ก้อนนี้นะครับจะเห็นว่า มีการติดเชื้อ index case ก็คืออายุ56ปีเป็นพนักงานส่งเอกสารเนี่ยนะครับแล้วทำให้ไปติดกับ number 2นะครับซึ่งก็เป็นญาติกันเนี่ยนะครับแล้วก็แม่บ้านมี วงนี้นะครับประมาณทั้งหมด7คนเนี่ยติดกันอยู่ในเพราะว่าอยู่ในชั้น12ของอาคารเดียวกัน นะครับ แล้วพอวงขยายกว้างออกมาเป็นสี ฟ้าเข้มขึ้นมานิดหนึ่งจะเพิ่มมาอีก3คนทางขวามือนะครับเนี่ยฮะครับ อันนี้อยู่ในตึกจุฬานิวาสเดียวกันนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับ ในกลุ่มของ ที่เป็นศูนย์รปภ.นะครับวงที่เป็นสีเนื้อเนื้อเนี่ยนะครับที่เป็นก้อนนี้ก็คือกลุ่มนี้ทำงานเป็นรปภ.ด้วยกัน มี ลักษณะของกลุ่มก้อนก็คือทำงานด้วยกันที่เดียวกันไปสแกนที่เดียวกันไป ฝึก เข้าร่วมแถวเรียกแถวขึ้นมาอยู่ด้วยกันรับประทานอาหารด้วยกันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มีการศึกษาสอบสวนโรคออกไปแล้วเป็นอย่างนี้นะครับแล้วขณะเดียวกันคนกลุ่มนี้มีญาติอยู่นอกวงครับก็ไปติดอีก5คนที่อยู่นอกวงนี้รวมถึงคนนอกวงก็ไปทำงานอยู่ในอีกบริษัทอีกแห่งหนึ่งก็ไปติดอีกที่หนึ่งนี่ครับ ทั้ง 22 รายนี้บอกอะไรเราบ้างครับ ก็ วันนี้บอกเลยครับว่าสิ่งที่ในที่ประชุมก็คุยกันว่า5ประเด็นสำคัญ5กิจกรรมสำคัญซึ่งจะต้องมีการป้องกันและเรียนรู้ก็คือ1คือ พักอาศัยอยู่ในที่เดียวกัน2คือทำงานร่วมกันนะครับ3คือในลักษณะของกิจกรรมนะครับก็คือ ทานอาหารร่วมกัน นะครับ การเข้ากิจกรรมรวมแถวกันสำหรับรปภ.ร่วมกันอันนี้น่าสงสัยว่าอาจจะมีการใกล้ชิดกันด้วยแล้วที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือจุดสแกนนิ้วครับไปพบว่ามีเชื้ออยู่ที่จุดสแกนนิ้วด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกรณีศึกษาการทำการสอบสวนโรคนี้ ที่ทำงานใดๆที่พนักงานมาอยู่รวมกันมีกิจกรรมต่างๆรวมกันที่ผมเอ่ยนามขึ้นมาเนี่ย 3-4 ข้อนี้ฝากทุกท่านดูแลความสะอาดด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสแกนนิ้วที่ว่าเนี่ยนะครับจุดสัมผัสก็คือนิ้วนี่แหละครับที่จะไปสัมผัสร่วมกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ละวันแต่ละวันนี่ไม่รู้กี่ครั้งเพราะฉะนั้นจะต้องมีเรื่องของการ เช็ดมือล้างมืออะไรกันบ่อยๆนะครับเรื่องของการทานอาหารร่วมกันด้วยนะครับ